ส่วนใหญ่ลูกค้ามาม่าสมุนไพรนะคะจะติดใจในบริการนอกจากจะใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าเห็นผลและผมสวยแล้ว ก็ยังตัดสินใจที่จะเปิดสาขาในการให้บริการแล้วก็บอกเรื่องราวดีๆ กับคนอื่นๆต่อไปนะคะ อย่างเช่น ลูกค้าผมสวยของเราวันนี้ซึ่งก็เป็นผู้จัดการสาขาเช่นกันเราจะไปสวัสดีคุณการะเกด ศศิกุลชัย หรือว่าคุณติ๊กผู้จัดการสาขารัชดาหลังสถานทูตจีนสวัสดีค่ะคุณติ๊กค่ะขออนุญาตเรียกคุณติ๊กเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
คุณติ๊กรู้จักกับมาม่าสมุนไพรนานหรือยังคะ
ก็นานแล้วค่ะตอนแรกๆก็ผู้ใหญ่แนะนำมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ กี่ปีแล้วคะกี่ปีที่แล้ว
ประมาณ5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีที่แล้วค่ะใครแนะนำคุณติ๊กมาคะ
ค่ะ เป็น เป็น หัวหน้าศาลเนี้ยค่ะค่ะก็เป็นเพื่อนกับแฟนนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ชวนแฟนจะไปหมักผมตอนแรกก็ไม่รู้ว่าหมักผมคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
ก็พากันไปที่สาขาใหญ่อะนะคะแล้วเขาก็ไปหมักดูก็ทีนี้ได้ผลเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกต่อกันมาอย่างเงี้ยแล้วพอดีก็
อืม
ทางติ๊กก็มีปัญหาเส้นผมด้วยคือผมร่วง
ค่ะ
ค่ะผมร่วงแบบเรื้อรังมากเงี้ยค่ะ
อืม
ผมแห้งเสียค่ะ
ผมร่วงเหรอคะ
ร่วงค่ะเพราะว่า
คุณติ๊กเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ดูเป็นคนผมสุขภาพดีมากคือก่อนหน้านั้นหนักขนาดไหนอะคะ
ก็เป็นกำกำอะค่ะกองกองตามทั่วพื้นนะคะแม่ต้องบอกว่าโอ้ตายละหัวล้านแน่เลยถ้าเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแต่นี่พอได้ไปที่
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
มามะอะค่ะก็เขาก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเส้นผมอะค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันสมันเกิดจากที่ว่าเราสระผมบ่อยหรือใช้แชมพูที่เป็น
ค่ะ
พวกเคมีต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ร่วงทีนี้เราก็เลยรู้มาแล้วก็ปฏิบัติตามที่ทางร้านแนะนำอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ได้ผล
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณติ๊กก่อนหน้านี้นี่คือมีดัดมีย้อมอะไรด้วยไหมคะหรือว่าแค่สระบ่อยเท่านั้นเอง
สระผมบ่อยแล้วก็คือผมติ๊กจะค่อนข้างแห้งอะค่ะแล้วก็ไปยืดเพื่อให้มันตรงอะค่ะผมจะแห้งฟู
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะมันก็เริ่มแข็งกระด้างขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผมก็ร่วง
ค่ะ อ
ค่ะมันก็ไม่มีเงาสีผมเม็ดสีผมมันหายไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ
ืม ค่ะอืม
ค่ะ แต่พอได้ทำแล้วมันก็เห็นผลได้ เห็นผลดีมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ ใช้บริการนานไหมคะเริ่มแรกจากเมื่อ5 ปีที่แล้วใช้ระยะเวลาแค่ไหนถึงเราถึงจะเริ่มมั่นใจว่าเออมันได้ผลนะ
ของติ๊กประมาณ6 เดือนก็รู้ผลแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือทำตามที่ทางร้านแนะนำมาอย่างเคร่งครัดนะคะก็คือพยายามอย่าสระบ่อยแล้วก็เลิกจากการใช้สารเคมีหมักทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะทุกวันนี้ก็ยังหมักอยู่3 ปีก็ยังหมักทุกอาทิตย์อยู่เงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องมีช่วงระยะเวลาผ่านช่วงแรกของความทรหดเนาะคือ เวลาหมักช่วงแรกๆมันจะมีช่วงผลักผมเสียผลักพวกสารเคมีที่มันอยู่เก่าเนี่ยค่ะตอนนั้นผ่านมันมาได้ยังไงเก๋เนี่ยเกือบท้อนะจริงๆคุณติ๊กเก๋แบบ
ใช่ ตอนแรกๆ
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวร่วงกว่าเดิม
ใช่ตอนแรกๆก็ไม่อยากจะเชื่อค่ะว่าเอ๊ะมันจะได้ผลเหรออะไรเงี้ยมันไม่ได้สระอาทิตย์หนึ่งมันจะรู้สึกรำคาญหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม ค่ะคันเนอะเราต้องรู้สึกว่ามันคัน
คันแล้วก็หนังศีรษะยังมันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็ ดูจากลูกค้าคนอื่นแล้วก็ถามดูเป็นยังไงมั่งเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็ได้ผลกันทีนี้เราก็ลองอดทนดูคือมันต้องใช้ความอดทนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วพออดทนมันก็ได้ผลจริงๆเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ6
ค่ะ
เดือนที่เราบอกว่าเห็นผลอะไรคือผลแรกที่เราเห็น
เส้นผมก็คือ น้ำมันใต้ผิวมันลดลงไม่มันนะคะแล้วก็ไม่คันแล้วก็เส้นผมไม่มีกลิ่นเหม็นผม
อืม ค่ะ
เงามีน้ำหนักขึ้นกว่าเดิมไม่ชี้ฟูอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะคุณแฟนที่มาด้วยอะคะที่มาเริ่มหมักด้วยกันเขาเป็น็ไงบ้าง
ค่ะ แฟนก ผมขาวของเขาก็มีปัญหาผมขาวแล้วก็ตรงกลางนี่จะบาง
ค่ะ ค่ะ
แต่พอทีนี้มาทำเนี่ยผมขาวก็ขาวน้อยลง
อืม
ค่ะก็มีผมดำแซมขึ้นนะคะก็คือไม่ต้องไปโกกย้อมบ่อยๆเมื่อก่อนนี้เขาจะใช้เคมีเยอะก็คือโกกทีนึงนี่หลายตังค์อะค่ะก็พันกว่าบาทพันกว่าบาทแต่นี้ก็ประหยัดลงเยอะอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็เส้นผมดีขึ้นค่ะ
อืมมันไม่ได้ราคาก็ไม่ได้สูงอะไรเลยนะคะพูดถึง
ไม่สูงค่ะ
ในการหมักแต่ละครั้งอะนะคะ
ใช่
คุณติ๊กเองเนี่ยเปิดสาขาที่รัชดา
ค่ะ
หลังสถานทูตจีน
ค่ะ
อยู่ที่สาขาแต่งตัวไทยสวยอย่างนี้เลยไหมคะ
แบบนี้ค่ะ
แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลูกค้ามีเป็นชาวต่างชาติไหมคะ
มีค่ะ
อ่า
ส่วน
เล่าให้เราฟังหน่อยนะคะเป็นยังไง
ก็คนไต้หวันส่วนใหญ่คนที่เป็นเพื่อนกันในกรุงเทพเนี่ยค่ะเขาจะมีเพื่อนเป็น
ค่ะ
คนจีนอย่างเงี้ยคนไต้หวันก็แนะนำกันมาก็พากันมาหมักทีนี้ก็ได้ผลก็บอกต่อก็ชวนกันมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะทำสีผมทำเหมือนทั่วไปเนี่ยสระบ่อยสระตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะทั้งโกกทั้งย้อมนะคะ
ค่ะ อือหือ
แต่พอได้มาทำมานี่เขาก็เกิดความประทับใจ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่เขาเข้ามาหาเราครั้งแรกเป็นชาวต่างชาติด้วยเนาะเขารู้สึกยังไงกับผลิตภัณฑ์หรือสมุนไพรไทยอย่างมามะนี่คะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะเขาชอบค่ะ
อืม
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าสมุนไพรมันจะได้ผลแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะแต่พอทำไปแล้วมันได้ผลจริงๆก็เลยตัดสินใจมาทำมาสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
มีเคสลูกค้าที่เราประทับใจมากๆไหมคะหรือว่ามีเคสไหนที่หนักๆที่อยากจะเล่าให้เราฟังไหมคะ
อ๋อลูกค้าส่วนใหญ่ก็ประทับใจกันทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนที่เข้ามาก็น่ารักน่ารักกันทุกคนทั้งนั้นนะคะก็
ค่ะ
เขาก็คืออยากแบบ อยากจะได้สุขภาพเส้นผมที่ดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้รายละเอียดเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เกิดความประทับใจเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราดูแลเขาเป็นอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คำปรึกษาที่ดีอะค่ะ
อือฮึมีลูกค้าเคสหนักๆแบบโหหนักใจกว่าจะผ่านมาได้สักเคสหนึ่งไหมคะ
มีค่ะก็บางทีลูกค้าเขาก็แบบเขาแบบไม่เคยไม่แบบความอดทนไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าไม่อยากสระผมบ่อยอย่างเงี้ยแต่คือสระทุกวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พอเราให้ไม่ให้สระบ่อยนี่เขาก็แบบมันจะรำคาญจะทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องให้กำลังใจเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะ
ค่ะ
อืมมีมาม่าสมุนไพรเนี่ยเก๋ว่าข้อดีของผู้ให้บริการอย่างหนึ่งคือถ้าเราตกอกตกใจอะไรยามค่ำคืนอะนะคะเราสามารถโทรหาผู้จัดการสาขาได้ด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
ใช่ไหมคะ
24ชั่วโมงค่ะโทรมาได้ค่ะ
เออ
บางทีมันคันหัวมากเป็นพิเศษหรือว่ามันเจ็บหนังหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเขาก็จะโทรมาเราก็บอกให้เขาโทรมาได้ทุก24ชั่วโมงโทรมาปรึกษาได้ค่ะเราปรึกษาฟรีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้รายละเอียดเขาอะค่ะเขาก็เกิดความดีใจอะค่ะแล้วก็เกิดความมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืมอันนี้จะเก๋ว่าเป็นข้อดีของผู้ให้บริการของมาม่าจริงๆนะคะเก๋เคยสระผมเสร็จแบบ
ค่ะ
แล้วมันดึกแล้วแล้วผมมันร่วงมันหวีแล้วมันร่วงอะตกใจทำต่อดีไหมอะทำต่อดีไหมเขาก็จะให้กำลังใจอดทนหน่อยอดทนหน่อยในช่วงนั้นนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณติ๊กมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณสาวผมสวยจังเลยอะชอบ ตัดบ้างไหมคะเนี่ย
ตัดไม่ได้ตัดค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ผมก็ดีขึ้นยิ่งทำยิ่งดีค่ะคุณเก๋
ค่ะ
ค่ะ